สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมอ่ะช่วงนี้แถวบ้านผมก็หว่านปุ๋ยข้าวแล้วนะครับจากที่ฝนตกหนักที่ผ่านมาสองคืนก่อน วันนี้จะพามาดูครับว่า ช่วงเนี้ย แดดมั่งไม่แดดมั่งสรุปคือแดดมันน้อยเนี่ย ผักตัวไหนงอแงสุดและผักตัวไหนมันพอไปได้อะเดี๋ยวพามาดูครับว่า ถ้าช่วงที่ไม่มีแดดเนี่ยเวลาเราปลูกผักเนี่ย ตัวไหนปัญหาเยอะสุดนะเดี๋ยวพามาดูผมปลูกไม่กี่ชนิดครับ Red Oak Green Oak Finlay Green Cos สี่อย่าง ก็ที่มีเพิ่มมาก็เป็น butterhead ครับเพราะว่าร้านอาหารขอก็จัดให้เขาอ่ะวันนี้จะพามาดูครับว่าผักตัวไหนงอแงเวลาแดดน้อยมาดูครับ อืมขึ้นฉ่ายก็กำลังโต อ่ะเดี๋ยวพามาดูครับผักปลูกถึงตรงนี้แล้ว ยังว่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็โรงเล็กข้างหลังนู้น มาดูครับ ชุดนี้เก็บไปหมดแล้ว ก็มีเหลืออยู่นิดนึง ก็เลยเอามากองรวมไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ก็จะปลูกทยอยปลูกมาเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูของผมจะมีรุ่นนี้ แล้วก็หายไปสองรุ่นเพราะว่าให้ลูกสวนปลูกอ่ะจะเป็นรุ่นนี้เลย รุ่นนี้ก็น่าจะอีกประมาณสิบวันก็เก็บ อ่ะทีนี้มาดูครับที่ผมมีก็คือ Green Oak Red Oak Finlay แล้วก็ Cos นี้รุ่นเดียวกัน ดู Finlay ครับช่วงนี้แดดน้อยแต่โรงผักผมตรงนี้มันก็โดนแดดนานอยู่ครับ ผมจะพามาดูครับว่า แต่ละตัวที่ผมปลูกเนี่ยสี่ตัวตัวไหนมันแบบ work ตัวไหนมันไม่ค่อย work เดี๋ยวพาดูรากหน่อยผมไม่เคยเปิดดูนะตั้งแต่ผมปลูกมาเนี่ย อ่านี้ Finlay นะครับ อืม อ่ะอันนี้เป็น Green Oak ขอดูตรงไหนที่มันแง้มขึ้นได้แล้วทีนี้มันไม่โดนเนาะ อืม Green Oak พอไปได้ อ่ามาดู cos cos ยังไงรากก็สวยพวกเนี้ยรากสวยง่ายอยู่นะ โอ้ย อันนี้ถ้าไม่เปิดดูในงานเข้าเลยนะครับอันนี้คือถุงดำรั่วครับเนี่ย ต้องมาเติมน้ำเปล่าอืมถุงดำรั่วอ่ะดูถุงดำที่ไม่รั่วหน่อยอันนี้ น่าจะไม่รั่วครับที่ผมใส่อันนี้ไว้เพราะว่า ไม่งั้นฝามปลิวครับ อ่านี่ถุงดำไม่รั่ว รากก็สวยๆครับ เฮ้ยเอาตกทางนู้นอีก อ่า Green Oak Red Oak Red Oak อ่ะมาดู Red Oak หน่อย นี่ Red Oak Red Oak จะโตช้ากว่าเพื่อนนะผมสังเกตดูเนี่ย ดูฮะดูรากก็มายุ่มเดียวแค่นี้ ผิดจากตัวอื่นเนาะ สี่ตัวที่ผมปลูกเนี่ย สรุปให้ฟังก็คือ Green Oak เนี่ยโอเคเลยไปได้ cos ไม่ต้องพูดถึงครับยังไงก็ work แต่ถ้าแดดน้อย cos ยืด ผักสลัดเวลาแดดน้อยเนี่ยตัวไหนมันโต ตัวไหนมันไม่โตตัวไหนมัน work ตัวไหนไม่ work อันนี้ลงปลูกเมื่อคืนครับโอ้โหดูสภาพ พอแยกออกมาแล้วมาเจอแดดเนี่ยโอ้โหอยากเปิดรากให้ดูครับแต่ว่าสภาพสลบแดดแบบนี้อย่าเปิดเลยอันนี้รุ่นที่ปลูกรุ่นก่อนก่อนรุ่นตัวนู้น มันก็เลยโอเคอยู่นี่ รากมันเดินเนี่ยไอตัวเมื่อกี้เพิ่งปลูกเนาะมันก็เลย ช้าหน่อยนึง พอปลูกได้นานมันก็เริ่มฟูขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆนี่สุดซอยแล้วเดี๋ยวพามาดูโรงหน้าบ้านส่วนใหญ่ผมก็ชอบทำคลิปโรงหน้าบ้านนี่นะแต่พอดีไอ้โรงหลังบ้านเนี่ยมันสวยกว่ามันยาวกว่านะผมก็คือทำคลิปตรงนั้นดีกว่าช่วงนี้อากาศร้อนครับตอนที่ผมทำนี่แดดมันออกพอแดดมันออกผักมันจะสลบแดด อืม Red Oak ไอ้ฟิเล คนละรุ่นกันนะครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้ อืมนี่พอแดดส่องโดนก็นี่ไม่แต่ไม่ต้องกังวลครับพอต้นโตก็ไม่มีอาการนี้แหละ Green Oak ก็เริ่มโตตามกัน อ่ะสรุปให้ฟังครับ Green Oak ได้แน่นอน cos ง่ายสุดเลยแต่ถ้าไม่มีแดด cos ยืดนะครับฟิเลกับ Red Oak ฟิเลถ้าแดดน้อยจริงๆนี่ไม่ work เลย แต่อย่างผมผมก็ต้องปลูกเนาะแต่ Red Oak เนี่ยถ้าแดดน้อยเขาก็แค่โตช้าแล้วก็สีจะอ่อนแค่นั้นครับก็ไปได้อยู่ อ่ะสำหรับเพื่อนคนใดที่ผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามนะครับหรือว่าเพื่อนๆปลูกชนิดต่างอันจากอันนี้แล้วเจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้เพราะผมก็เคยปลูกครับแทงโก้ก็เคยปลูกครับโอ้โห ปลูกแปลกประหลาดก็เคยครับเป็นเรื่องธรรมดาเวลาเราเริ่มปลูกผักเราเห็นพันธุ์ต่างๆเราก็อยากปลูกปลูกมั่วไปหมดเลยแต่พอวันหนึ่งเราอยู่ตัวเราก็รู้ว่าเราต้องปลูกอะไรอย่างละเท่าไหร่ขายยังไงแค่นั้นนะครับอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ส่วน Red Oak ไปเรื่อยๆครับไปได้แต่ ฟิเลเนี่ยถ้าแดดน้อยนี่ฟิเลจะงอแงและไม่สวยเลยนะครับฟิเลเนี่ยบอกเลยเมื่อกี้เก็บไปก็ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่มีออเดอร์ก็ต้องเก็บ ไม่ค่อยใหญ่ครับฟิเลอ่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูช่วงนี้ที่ Red Oak กับ Green Oak ผมนี่รุ่นเดียวกันนะ รุ่นเดียวกันนะเนี่ย ที่ผมเจอรุ่นนี้นะ แต่แต่ตอนนี้ก็คือ Red Oak ผมชุดเนี้ยมันเป็นชุดที่อยู่ใต้สแลนสีดำเนาะเพื่อนๆกลับไปดูคลิปได้ว่าสแลนปลูกผัก แค่สีที่มันต่างกันเนี่ยมันก็มีผลพอดีผมเอา Red Oak มาใส่ในชุดที่โดน แดดน้อยทั้งหมดเลยส่วน Green Oak ผมใส่ตอนที่มันโดนแดดโอเคฝั่งตรงนู้นแล้วผมก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้มันเหลือแค่เนี้ย ให้ดูราก รากก็ไม่ค่อยสวยหรอกครับมันก็พอไปวัดไปวาได้ จะเปิดดูก็ Red Oak รากไม่ค่อยไป Red Oak โตเรื่อยๆครับแต่ช้าช้ากว่า Green Oak อย่างเห็นได้ชัด แต่ช่วงนี้บ้านผมมันก็เริ่มมีแดดบ้างแล้วนะครับฟิเลเนี่ยถ้าแดดน้อยนี่ไม่สวยเลยแล้วก็จะไม่บานไม่หนักแย่เลยถ้าแดดน้อยแต่ผมต้องมีครับเพราะว่า ร้านอาหารผมใช้ส่วน Green Oak เนี่ยไปได้ cos ง่ายสุดครับยังไงก็ไปได้เว้นแต่ว่าถ้าแดดน้อยจริงๆเนี่ยเขาก็จะยืด แต่ยืดก็ขายได้นะครับไม่ต้องไปคิดมาก นี่ Red Oak โตช้า แดดน้อยเนี่ยสีจะอ่อนแค่นั้นครับ อันนี้ก็ไล่รุ่นมาเรื่อยๆนี่ก็รุ่นต่อไป รากมายังเนี่ย อืม อ่ะมีรากแล้วมีรากแล้ว มีต้นอื่นด้วยนี่ นี่ฮะ แขกไม่ได้รับเชิญ ต้นหญ้าครับมันขึ้น ดึงออก กะเพราหรือเปล่าเนี่ย อืมอ่ะแค่นี้ฮะ วันนี้ก็เลยพามาดูอันนี้อีกอันหนึ่งที่ผมเริ่มปลูกให้เขาก็คือ butterhead เขาใช้ไม่เยอะครับ ใช้แค่สัปดาห์ละสองโลผมก็กะว่าสองโลก็แค่นี้แหละ ก็สัปดาห์หนึ่งก็สองโล ส่วน Green Oak Red Oak Green Cos Green Green Cos ผมใช้น้อย สัปดาห์ละแค่สี่โลแค่นั้นแหละ แต่ Green Oak Red Oak Finlay เนี่ย สัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยก็ต้อง ก็ต้องมี ยี่สิบอะครับ อืมแค่นั้นนั่นคืออย่างน้อยก็แค่นี้ฮะคลิปนี้พาเพื่อนมาดู